ธรรมะก็คือธรรมชาติธรรมดา พระอรหัตผลท่านรู้แจ้งแล้ว ท่านไม่ทำอะไรแล้ว เพราะทุกอย่างมันเป็นธรรมะ ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย ไปทำอะไรกับธรรมชาติไม่ได้ ความคิดมันก็เป็นธรรมชาติ ไปทำอะไรเขาไม่ได้เลย อารมณ์เขาก็เป็นธรรมชาติ ไปทำอะไรกับเขาไม่ได้เลย ผู้รู้ผู้ดูเขาก็เป็นธรรมชาติ ไปทำอะไรกับเขาไม่ได้ ไอ้ก้อนนี้มันก็ทำหน้าที่ของมันเป็นธรรมชาติ ไปทำอะไรกับเขาไม่ได้ ลมหายใจเรามันก็หายใจเข้าหายใจออกของมัน มันเป็นธรรมชาติ ไปทำอะไรกับเขาไม่ได้ การเดินการวิ่งมันก็เป็นธรรมชาติของไอ้ก้อนนี้ ไปทำอะไรกับเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปฝึกทำท่านั้นท่านี้ไม่ได้เกี่ยว พวกเราแค่เข้าใจว่าทั้งหมดนี้คือธรรมชาติ